สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
ปลาทับทิม วัตถุดิบที่นำมาเป็นโจทย์ของเรา เรียกได้ว่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูง เนื้อมากก้างน้อย ไปทำอาหารอะไรก็อร่อย ทั้งสองทีมเขาก็มีเมนูมาท้าชนแตกต่างกัน อย่างทีมเจ้าถิ่น ครัวบ้านปลาทับทิม ที่นำปลาทับทิมมาปรุงเป็นเมนูปลาทับทิมสมุนไพรได้อย่างลงตัว ส่วนอีกหนึ่งทีมมาจากร้านใบตองก๋วยเตี๋ยวกะลา ที่จะนำปลาทับทิมมาปรุงเป็นเมนูปลาทับทิมลุยสวน เอาละครับ ต้องมาดูกันว่าสองเมนูปลาทับทิม เมนูไหนจะถูกอกถูกใจชาวอัมพวา ไปชมกันต่อเลยครับ
ขอเข้ามาสู่รายการท้าชนก้นครัว
ท้าชนก้นโอ้โห
โอ้โห ในช่วงนี้ครับพลอยครับ
นี่สะโพกหรือบั้นท้าย
ช่วงนี้นี่เราบอกว่าเราพร้อมเลยนะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ลานท้าประลองบ้านปลาทับทิมแม่กลองรีสอร์ท
เอาไหนขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้ว แน่นอนจริงๆเราก็ขนกันมาตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ยังไม่ได้กลับบ้านกันเลยนะฮะยูนิฟอร์ม
<laughs> รอจนถึงเดือนนี้เหรอ
คล้ายๆกับผมด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
อ่ะเชิญออกมาเลยเชิญเลยค่ะ
ออกมาพูดคุยกันเลย เชิญเลยครับมาเลยครับ
ทั้งสองทีมเลย
มาเล ยขอเสียงหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทั้งสองทีมครับ เดี๋ยวแนะนำฮะแนะนำตัวกันก่อนเลย
เอาทีมของคุณหรูก่อนเลยค่ะ
เริ่มจากนี้นี่ของเรามาในชื่อทีมที่ว่า
ร้านใบตองก๋วยเตี๋ยวกะลาค่ะ
ร้านใบตองก๋วยเตี๋ยวกะลานะครับแล้วก็นำทีมโดยค
อ้อยทิพย์ค่ะ
ุณอ้อยทิพย์นะครับหรือว่าคุณอ่อนนั่นเองนะครับอีกหนึ่งท่านครับ
วรรณิภา นาคพิทักษ์ค่ะ
หรือว่าคุณ
พาค่ะ
คุณพา
พราครับ
อ่ะ มาทีมนี้บ้างอย่ามาใกล้ๆค่ะแม่หนูฉีดยาแล้วเห็นหนูเต้นขนาดนี้ก็
ครับ พี่หญิง
รู้จักได้ไงอ่ะ
ลูกเจ้าของไม่รู้จักได้ไงอ่ะ
โถยก็เอาไปไม่รู้จักก่อนดิขอแนะนำโอ้โหสวัสดีค่ะทีมนี้วันนี้มากับทีมที่ชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อโอเค
ครัวบ้านเราทิมแม่กองรีสอร์ทค่ะ
นี่วันนี้เนี่ยเมนูต้องเป็นปลาทับทิมแต่เป็นปลาทับทิมอะไรคะ
ปลาทับทิมสมุนไพรค่ะ
นี่นางสวยเนาะผู้หญิงคนนี้
ใช่ ใช่ใช่
มีออร่ามีราศีเลยค่ะพี่ นะไม่สัมภาษณ์คนอื่นเลย ค่ะก่อนชื่ออะไรคะ
จุฬาลักษณ์แสงวณิชค่ะชื่อเล่น
ค่ะ
นั่น
ชื่อหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งท่านค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ครับ
จุฑาทิพย์ จุตสิงห์ค่ะ
หรือว่าคุณ
ทิพย์ค่ะ
คุณทิพย์
สวัสดีค่ะอาจจะแตกต่างกันนิดนึง
ครับผม ครับ ก็อยู่เดี๋ยวก็อยู่ที่นี่เลยนะ
กลับด้วย
ไปอยู่ในกระชังปลานะ
จะว่าเหรอ
ให้เขาเลี้ยงที่นี่เลยอ้าววันนี้ทั้งสองทีมต้องถามความมั่นใจก่อนสำหรับเมนูของเรานี่ใช้ชื่อเมนูว่า
อ่ะ
ปลาทับทิมลุยสวนค่ะ
ปลาทับทิมลุยสวนเลยนะต้องมีรสชาติเผ็ดๆมาแน่นอนเลย
อืม
ถูกต้องค่ะ
ลุยสวน
ถูกต้อง
นะฮะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับเมนูของเราในวันนี้
100%เลยค่ะ
100% เลยครับ
ทีมคุณต้องกินในสวนด้วยนะไม่งั้นไม่อร่อย
ลุยสวน
กินไปด้วยนี่เดินเข้าป่ะ
ปั่นจักรยานไปกินไป
ลุยสวน
ลุยสวนเลย
ลำบากอ่ะดูทีมดิฉัน
โอเค
ทับทิมสปาทับทิมสมุนไพรวันนี้เนี่ยมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่หญิง
เกินร้อยค่ะ
โอ้ชนะเลยล่ะชนะเลย
<laughs>
ชนะเลย
เกินร้อยเกินร้อยอ้าวถ้างั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองทีมประจำที่เตรียมตัวก่อน
โอเคประจำที่เลยค่ะ
เชิญเลยครับประจำที่เตรียมตัวเลยนะครับผู้ชมครับวันนี้มันแน่นอนนะครับสำหรับวัตถุดิบของเราก็คือปลาทับทิมนะ
ค่ะ ปลาทับทิม
อันนี้ติดแก๊สไว้ยัง
ฮะแล้วบอกว่าได้คุณภาพด้วยโอเมก้า 3 นี่สูงมากๆกว่า
สดอร่อย 4 เท่ากว่าทั่วไปตามท้องตลาดที่เรามี
4เท่าเลยนะโอเมก้า 3 นี่ใช่ ถูกต้องแล้วผู้ชมพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันเริ่มจาก
5 4 3 2 1
5 4 3 2 1 ไป
ส่วนผสมเมนูปลาทับทิมลุยสวนได้แก่ ปลาทับทิม กระเทียม พริก รากผักชี มะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย เกลือ กระเทียมโทน ผักชี มะเขือยาวเผา พริกหยวกเผา
อันดับแรกคือเราต้องทำยังไงครับ
เริ่มจากอะไรคะ
เราต้องนำปลาที่ว่าหมักจากซีอิ๊วแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไปนึ่ง
งั้นไปเลยครับไปนึ่งเลยครับ
เริ่มเลยค่ะนำไปเลยค่ะหนึ่งท่าน
มาเลย นำมาด้านนี้ครับผู้ชมครับแน่นอนครับสำหรับการนึ่งเราก็ต้องใช้ไฟดีๆ
ว้าว
World Gas แรงดีไม่มีตกนะครับ World Gas นะครับเบอร์โทรศัพท์เลยครับกองเชียร์ครับ02 272 เย
สุดยอ้
สุดยอดมากอ่ะในระหว่างที่เขากำลังนึ่งกันอยู่น้องพลอย
ด ค่ะ
ไปดูทีมของน้องพลอยกันบ้าง
มาเลยทีมพลอย
พี่หญิงนำทีมโดยพี่หญิง
วันนี้เนี่ยทีมพลอยกับเมนูปลาทับทิมสมุนไพรค่ะ
ครับ
ส่วนผสมของเมนูปลาทับทิมสมุนไพรก็คือ ปลาทับทิม มะนาว แครอท น้ำปลา ถั่วลิสง หัวหอมแดงซอย ตะไคร้ น้ำมะนาว น้ำมัน พริกขี้หนู แอปเปิ้ล
เริ่มเลยค่ะ
มาเลยครับพี่ มาเลยนะครับ
มา
คุณพี่ทิพย์อันนี้เราต้องมี test น้ำมันก่อนหรือเปล่าครับว่า
ร้อนหรือเปล่า
ร้อนได้ที่แล้วหรือยังมีวิธีการ test ไหมฮะ
เอามือจุ้มเลยค่ะ
มือจุ่มเลยนะโอ้โหพี่ผู้ชมครับโอ้โหสังเกตดูตอนนี้นะฮะ
โอ้โห
พอใส่ลงไปปุ๊บนี่แน่นอนเลยครับขึ้นมาอย่างนี้เลยน้ำมันเนี่ย
แล้วเนื้อปลาทับทิมของที่นี่เนี่ยจะบอกว่าเนื้อเขาแน่นมากนะคุณ
กรอบนอกนุ่มในครับ
อันนี้คือ
อันนี้เป็น
แป้งอเนกประสงค์ค่ะ
แป้งอเนกประสงค์
แป้งอเนกประสงค์คือ
แป้งทาหน้าอย่างเงี้ยฮะหรือว่าอะไรฮะ
มันคนละแป้งอันเนี้ยแบบไว้ทำอาหารถูกชุบแป้งให้ข้างนอกมันกรอบ
ชุบแป้งทอด ให้มันกรอบให้มันกรอบ งั้นเดี๋ยวตัดกลับไปดูฝั่งโน้นน้องพลอย
ค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ฝั่งนี้หลังจากที่ทำการนึ่งแล้วเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ วิธีการทำน้ำจิ้มของเขา
น้ำจิ้มน้ำปรุง
เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะพลอยนะผู้ชมครับมาดูสูตรนะครับสำหรับปลาทับทิมลุยสวนนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับเริ่มจากการนำเครื่องเคียงนะพวกกระเทียม
กระเทีย ม
ผงพริกนะฮะ
ผงนี่มีด้วยพี่ มันมากับพริกอัน
เป็นคำพ้องเสียง
โอ๊ยเดี๋ยวลงกระทะ อันนี้คือมีรากผักชีด้วย
แน่นอนครับ
เราก็จะเริ่มปรุงนะคะ
แน่
จะเริ่มปรุงอ่ะใส่ยังไงบ้างครับ
อะไรบ้างคะ
มาดูครับคุณผู้ชมครับ วิธีของเรานะฮะนี่ตอนนี้เลยนะครับ
วันนี้สำหรับทีมคุณหลูกับเมนูปลาทับทิมลุยสวน
ลุยสวนครับ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลทราย
ลุยสวนนี่ผมเคยได้ยินอะไรนะ
น้ำตาลทรายนะคะ
ปลาช่อนลุยสวนใช่ไหม
น้ำตาลทราย ใช่ค่ะ
นี่ปลาทับทิมลุยสวนนะครับ
จะลุยกันมันกว่าหรือเปล่า
อันนี้เป็นอะไรครับ
อ๋ออันนี้น้ำตาลเคี่ยวค่ะ
น้ำตาล
เอา
โอ
เคี่ยว
อันนี้เราเตรียมมาเองสุดเด็ด
้
อันนี้คือสูตรเด็ดนะ
<laughs>
เป็นเคล็ดลับครับวิธีการทำน้ำตาลเคี่ยวทำยังไงครับ
นั่น
อ๋อก็ใส่กระทะแล้วก็เคี่ยวแค่นั้นแหละค่ะ
ใช้ที่ออนตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับพี่
อ๋อขายก๋วยเตี๋ยวกะลาค่ะ
นาน
วันนี้นำมาฝากไหมคะเนี่ย
โอ้ไม่ได้เตรียมมาสิ <laughs>
ไม่ได้เตรียมเลยอะ
ไม่ รู้ว่าน้องคนสวยจะมา
เฮ้ย
ไม่งั้นพี่ก็จะเตรียม
ไม่งั้นพี่ก็จะเตรียมกะลามาให้น้อง
อายอะ
เตรียมกับ
ก๋วยเตี๋ยวเก็บไว้ที่บ้าน
ค่ะ
ว่าเหรอ
นะครับ แล้วพี่พาครับปัจจุบันนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับพี่
พี่พา
เป็นผู้ช่วยแม่ครัว
เป็นผู้ช่วยแม่ครัวนะครับก็คืออยู่ด้วยกันตลอดเลยมาก็ต้องไปชิมกันก่อน
ต้องชิมค่ะ
นะครับนี่
นี
เอาละครั่บ ดูครับเป็นไงครับหลังจากเข้าไปแล้วฟึด
สุดยอดค่ะอร่อยมาก
โอเค
สุดยอดเลยค่ะ
ขอชิมบ้างได้ไหม ขอชิมบ้างได้ไหม
อย่าเลยค่ะพี่โอ
ได้ค่ะได้
เอาได้ดีได้
มันต้องลองทีมผมอ่ะผมก็ชิมดิ
เฮ้ยขอโทษ เฮ้ยพูดอะไรผิดอ่ะบอกไม่ไอชิมกลัวจะบอกว่าติดใจ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเติมน้ำมะนาวแป๊บนึง
มาครับ นะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ปรุงก่อนเดี๋ยวมา
ปรุงอีกนิดนึง มาฝั่งนี้
อ่ะมา
เดี๋ยวพาชิม
ครับ
โอ้
พี่ชิม นะครับจากนี้ถือว่าได้ยังครับ
เหลืองอลามเลย
ได้แล้วค่ะ
เหลือเอาวิธีการสังเกตคือให้ดูจากอะไรครับสี
สี
ให้เป็นยังไงฮะ
เหลือง
สีเหลืองนะครับ
เหลืองแล้วเนื้อคือเมื่อไหร่ที่มันกรอบปุ๊บมันจะลอยขึ้นมานะ
อันนี้ไงกรอบนอกนุ่มในอ่ะเราดูนะครับการสะเด็ดน้ำมันมืออาชีพทุกอย่างแน่นอนนะครับ
ถูก เวียงมาทางนี้ก็ได้ค่ะ ให้มันทั่วถึง
นี่ ดูนะฮะคือลำพังแค่เฉพาะ เนื้อปลาทับทิมสดๆแล้วมาทอดนี้ก็น่ารับประทานแล้ว
อ่ะถูก
แล้วเดี๋ยวไปดูว่ายิ่งเป็นสมุนไพรด้วยเนี่ยจะเป็นยังไง
วิธีการ ปรุงรสชาติจะขนาดไหน
จากนั้นนำเนื้อปลาทับทิมทอดกรอบกลับมาแล้วทำอะไรต่อครับพี่หญิงครับ
เดี๋ยวเราปรุงเครื่องก่อนค่ะ
ดูวิธีการปรุงเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้พี่หญิงก็ได้ใส่สมุนไพรไทยลงไปต่างๆแต่ว่ามาสะดุดตรงที่มีแอปเปิลด้วย
ค่ะ
ลักษณะการหั่นซอยนี่ผมคิดถึงพวกเมี่ยงพวกอะไรอย่างนี้มาเลยนะฮะเมี่ยงต่างๆเนี้ยครับ
มันพอดีคำเนาะค
ครับผืม
อถ้าเล็กไปมันก็จะไม่แซ่บเวอร์
ใช่ครับอันนี้ที่ใส่นี่คือ
น้ำเชื่อมค่ะ
น้ำเชื่อมนะครับ
อันนี้ก็เป็นทีเด็ดของทีมเราเหมือนกัน
ใช่ครับ นะครับมันต้องเนี่ยครบรส
แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวมะนาวนี่คั้นสดนะคะเพิ่ง
ถูกต้อง
ดึงลงมาจากต้นเมื่อกี้นวดโคนคั้นคั้นคั้นเค้นเค้นเค้น
ครับ
หั่นแล้วก็บีบเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ
น้ำปลาเหมือนกันค่ะเพิ่งคั้นออกมาจากปลาทับทิมเมื่อกี้
โอ้โห
ถ้าจะกินยากขนาดนี้ อ่ะ อันนี้คือ
ปลาทับทิมอะไรครับมาทำน้ำปลา
<laughs>
เขาใช้นู่นปลาไส้ตันนู่น
จริงปะเนี่ยไม่เคยรู้เลยอ่ะ
โอ้
นึกว่าเอาปลาทับทิมมา
อ่ะระหว่างทำอันนี้นะครับ
เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
เดี๋ยวเรากลับไปดูฝั่งนู้น ระหว่างที่คลุกเคล้า นะกลับมาฝั่งนี้ครับน้ำจิ้มเรารสชาติเป็นไงครับ
เรามาคลุกเรา
เสร็จแล้วค่ะ
ชิมได้ยังครับ
ชิมได้แล้วค่ะ
ชิมได้ไหมคะ
มาแล้วครับ มา เอาละครับผู้ชมครับสำหรับสูตรเด็ดนะครับที่พี่อ่อนบอกมานะครับ
โอ้ย ขอชิมหน่อย
สุดยอดเลย แซ่บถึงใจ
เฮ้ยจง
แซ่บถึงใจโอเค
เสียง อร่อยอ่ะ เฮ้ยธรรมดา
ต่อไป
ธรรมดา ลืม
ทำอะไรต่อครับพี่
เสร็จแล้วค่ะเราก็จะตัก
มาเตรียมน้ำจิ้มใส่มาครับ
โอ้โหถึงกับหยิบมีดเลยเหรอคะ บอกธรรมดาเองเหรอพี่
แล้ว
เตรียมน้ำจิ้มนะฮะ ลุยสวนนี่มันนี่สูตรเด็ดมันอยู่ตรงนี้เลย
อุ้ยแล้ว รสชาตินี้หากินยากมากคือแบบเคยลองทำเองที่บ้านแต่มันไม่ได้รสชาตินี้เลยอ่ะ
แน่นอน ใช่ครับ
ที่แท้เขาก็มีอันนี้ขอกลับบ้านนะคะทีเด็ด
เอาได้ค่ะได้
อ๋อทีเด็ด
<laughs>
หวานกำลังดีแล้วนะพี่นะ
ค่ะ
นะฮะเรียกว่า
แซ่บอ่ะ
ขูดกันยัง
อ่า
ก้นครกเลยนะฮะ
เนี่ยมันอร่อยตรงก้นเนี่ยแหละค่ะ
อร่อยตรงก้นครก
จัดจานได้เลยนะครับ เตรียมอะไรบ้างนะครับสังเกตนี่พี่พาก็ หั่นหอมหัวใหญ่นะฮะ
ค่ะเริ่มจัดจานละ
นี่ครับวิธีการจัดจาน
เพราะว่าตอนนี้เหลือแค่นึ่งให้เสร็จให้สุกใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็น้ำจิ้มเลยนี่
มาแล้วครับโอ้โห
แล้ววันนี้เฮียกู้ของเราบอกว่าปลาไม่ต้องทำอะไรเยอะทำอะไรก็อร่อย
ทำอะไรก็อร่อยอ่ะ
เพราะว่าสด
ปลาสดนะ
ปลาสดและปลาสะอาด
นี่คือวิธีการเตรียมนะฮะ ดูนี่ครับไหนกองเชียร์ขอเสียงหน่อย แน่นอนครับแต่กองเชียร์หิวหิวอย่างนี้นะ
หิว ไม่ได้หิว
กลิ่นมันหอมไหม
หิวไงหิว
กลิ่นหอมนะฮะ มานี่ครับวิธีการเตรียมนี้ครับสมัครสมานสามัคคีกันมากสองคนนี้เขาเป็น
นี้มี
buddy กัน
เป็น buddy กัน
ครับ นี่แน่นอนจริงๆนะครับ
เดี๋ยวสักพักปลาก็น่าจะสุกละ
เดี๋ยวกลับไปดูฝั่งนี้
ไหนฝั่งพลอยใช่ไหม
มาดูฝั่งนี้
โอ้ยฝั่งพลอยนี่เขาทอดปลาอีกส่วนหนึ่งนะเวลาจัดจานออกมามันจะได้สวย
ถูกต้อง
สุกทั้งตัว
มันเป็นเทคนิคของเขานะครับเทคนิคของพี่หญิงนี่คือใช้แอปพลิเคชันของตัวเองหรือว่าไปดาวน์โหลดมาจากที่ไหนครับ
แอปพลิเคชันจะบ้าเหรอคุณ
ดาวน์โหลดดาวน์โหลดมาค่ะดาวน์โหลดมาเสียตังค์
อ๋อ
พลอยชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะแซ่บเวอร์เลยค่ะ
นี
แซบเบอร์แซบเบอร์แซบเบอร์
่ แม่เหมาะกับการอยู่ทีมเดียวกันใช้คำพูดวัยรุ่นเหมือนกันเลย
อืม
เป็นไงบ้างครับ
เลิศไหม
เลิศอ่ะ
จริงหรือเปล่า
เจง
ขอชิมบ้างพี่หญิง
ไม่ให้
ฮะ
ไม่ให้
ผมขออนุญาตใช้คนละช้อนกับพลอยนะครับ
แหมปกติอยู่บ้านเดียวกันไม่เคยรังเกียจ
ตามหลักอนามัยโลกนะฮะ
อืม เก็บไว้ในใจให้เก็บไว้ในใจ
แน่นอนจริงๆครับ
นี่ตอนนี้กำลังจัดจานแล้วนะคะคือเอาเนื้อปลาที่ทอดเสร็จเมื่อกี้เลยกรอบๆลงไปด้านบนของตัวปลาทับทิม
ครับ นี่ครับ
ส วดยั่วจริงๆลวกเพี้ย
คือจะบอกว่าตอนนี้คุณผู้ชมแต่ละท่านที่ชมอยู่ก็นะฮะปาดกันเป็นแถวแล้วครับตอนนี้ครับ
ปาดอะไรคะเหงื่อ
ไม่รู้ว่าเที่ยงนี้จะออกไปทานอาหารที่ไหนดีก็มาให้มาที่นี่
ที่นี่ มาที่นี่ค่ะ
ที่นี่คือ
ถามใครเนี่ย
<laughs> บ้าขาหุ่น
ถาม ที่นี่คือบ้านปลาทับทิมแม่กลองรีสอร์ท โอ้โห
มาลองมาดูครับ
สมุนไพรจริงๆค่ะคุณหรู
ครบเครื่องครับใส่ลงไป
แล้วก็โรยด้วยถั่ว
แล้วก็โรยด้วยถั่วด้วยนะครับ
โรยด้วยถั่ว
ด้านหน้าอีกหน่อยหนึ่ง
นี่นะครับ แน่นอนจริงๆครับ
นี่
เรียบร้อยเรียบร้อยไปฝั่งนี้ครับจัดการปลาได้ยังครับ
ไหนคะ ได้
ไปจัดปลามา
ไหนดูปลากันหน่อยดีกว่า
ด้านนี้เลยครับระวังนะน้องพลอยระวังร้อน
ว่ามันร้อนจริงๆ
เดี๋ยวให้มืออาชีพให้มืออาชีพ โอ้โห
โห คลีบยกกันเลยทีเดียว
ผู้ชมดูนะครับ
คลีบจะบินล่ะ
หนึ่งนะฮะ ไฟแรงดีไม่มีตกต้อง
ว้าวแก
เวอร์แก๊ส
หลับเขาหลับ
02272โอ้โห มานะครับวิธีการ
โอ้โห
นะฮะก็ต้องมีเทคนิคด้วยนะครับ
แล้วไซส์ใหญ่มากค่ะตัวนี้1 โลเขาบอก
สำหรับการ คีบปลานะครับ
1 กิโลกรัม
เทคนิคเอาจานเข้าไปช่วยอาจารย์เข้าไปช่วยอาจารย์เข้าไปช่วย
เหยียบเข้ามาใกล้ๆนะคะ
ลองรับดีๆครับโอ้โห
โอ้โห
มาแน่นอนครับวันนี้ครับเต็มเต็มเลยนะฮะ จัดจานนะครับให้เรียบร้อยเตรียมน้ำจิ้มนะฮะ โอเคครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้นี่ต้องให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมเนี่ยออกมาให้เรายนโฉมหน่อย
เอา ประชันกันมาเลยออกมาเลยค่ะ
มาเลยครับเชิญเลย
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยนี
นะฮะ ปลาทับทิมสมุนไพรนะค่รับโอ้โห
โห
ปลาทับทิมลุยสวนครับโอ้โห
ไม่ยอมกันเลยใช่ไหมวันนี้
นี่
สุดยอด
แน่นอนจริงๆนะครับ สำหรับเมนูนี้ออกมาหน้าตาแบบนี้แล้ว ถามความมั่นใจอีกครั้งนึงครับ
100% เลยค่ะ
100% ครับ
ถามความมั่นใจดีกว่าค่ะเป็นไงคะพี่หญิง
ยังเหมือนเดิมค่ะเกินร้อย
มานุ่มๆอ่ะพี่
ผมชอบพี่หญิงตรงไหนไหม
ตรงไหน
ตรงปากเขาเนี่ยเกินร้าย
เขาเจอด้วยนะเขามีแบบเพเยอเพเยอได้มั่นใจอะ
เกินร้ายเกินร้าย มั่นใจอ่ะมั่นใจอ่ะมั่นใจอ่ะเกินร้อย
ถึงเวลาแน่นอนถ้าเกิดตอนนี้คณะกรรมการเราก็อยากจะชิมแต่ต้องอดใจรอค่ะ
ครับ โอเค อดใจรอ
เพราะในช่วงหน้าเดี๋ยวเราสองคนจะมาชิมก่อน
ถูกต้อง
แล้วเราจะดูว่าถูกปากเราและคณะกรรมการไหมค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าและตัดสินกับท้าชนก้นครัวค่ะ
เย้